สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ทำอะไรพ่อ
เติมน้ำยาโฟมเติมโฟม
เติมโฟมเติมโฟมใช่ไหม
เติมโฟม
เติมโฟม กี่วันเติมที
พอลดสักห้าสิบ ห้าสิบลิตร
ห้าสิบลิตร
ลดไปห้าสิบลิตรก็แค่ครั้งหนึ่ง
ห้าสิบลิตรเติมที อ๋อ มันไม่รู้กี่วันเนาะเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าแล้วแต่คนแล้วแต่คนมาล้างใช่ไหม
แล้วแต่คนใช้
ถ้าเขามาล้างเยอะเราก็เติม มาเปิดดูเติมบ่อยๆนะคะทุกท่าน เติมโฟม อันน้ำอ่ะ อ๋อ น้ำ น้ำก็จะเป็นอีกก๊อกหนึ่ง อันนี้เขาเป็นถังโฟมเนาะ
น้ำนี่ นี่ขวดน้ำนี่
ที่ฉีดโฟม อ๋อ
แล้วเติมโฟมไป
อันนี้ฉีดฉีดโฟม
หนึ่งลิตรต่อน้ำหกสิบลิตร
หนึ่งลิตรต่อน้ำหกสิบลิตรใช่ไหมพ่อ
อืม มีระบบ มีปั๊มลมมีปั๊มน้ำ
ปั๊มลม ปั๊มน้ำ
ปั๊มโฟม
ปั๊มปั๊มลมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะพ่อเนาะ
โฟมใช้
อ๋อ ใช้โฟม
โฟมต้องเป่า
โฟมต้องฉีดแรงๆเนาะ ฉีดโฟม
เช็ดตู้ทำความสะอาดก่อน
มี ทำความสะอาด อันนี้ช่าง ช่างทำความสะอาด <laughs> ครบวงจร ทำความสะอาดเติมน้ำยา แล้วก็ ช่างพิชัยชอบใส่เสื้ออันนี้นะคะทุกท่าน ชอบใส่เสื้อ เดี๋ยวจะบอกว่าช่างพิชัยมีเสื้อตัวเดียว <laughs> อันนี้น้ำ อันนี้คือน้ำยา ถังนี้ใช่ไหมพ่อแปดร้อยใช่ไหม เนี่ยถังนี้ใช่ปะ อืม อันนี้นะคะนะคะ น้ำยาหัวโฟม หัวโฟมนาโน หัวโฟมนาโน อันนั้นภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
ไหนโอเค
หัว
หัวโฟมแม็กไว้
อ๋อ แว็ก แว็ก มันแว็ก
ลมแว็กด้วย
แว็กในตัวใช่ไหมพ่อ
มีแว็ก
หัวโฟมแว็กในตัว ตอนเช้าเราก็จะมาทำความสะอาดนะคะทุกท่าน เติมน้ำยาเช็ดทำความสะอาดทุกเช้าเนาะ ก็จะมีช่างพิชัยมาทำความสะอาดนะคะทุกท่าน ก็จะมีสามตู้ ทำความสะอาดเติมน้ำยาเช็ดถู
มันเหมือนลามล้างคราบกระเด็น
ล้างคราบ คราบที่เขาล้างกระเด็นใช่ไหมพ่อ ต้องเช็ดทุกวันนะพ่อเนาะ ไม่งั้นมันสะสมแล้วมันจะเป็นคราบเนาะ แล้วก็อันนี้มันเป็นหัวเชื้อ หัวเชื้อโฟม แว็ก ทำความสะอาดนะคะ พนักงานทำความสะอาด เราไม่ต้องจ้างนะคะ ครบเสร็จ มีสามเครื่องนะคะทุกท่าน ตอนเย็นน่ะ คนล้างเยอะนะพ่อเนาะ ส่วนมากก็จะมาล้างกันตอนเย็นก่อนเข้าบ้านเนาะ
เลิกงานมา
เลิกงานแล้วก็จะมาแวะล้างรถกัน เพราะว่าข้างในเป็นเคหะเนาะ ข้างในเป็นเคหะ บ้านพี่เล็กก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ บ้านพี่เล็กอยู่ฝั่งนู้น อันนี้มาเช่าที่
เลิกงาน
มาเช่าที่เขานะคะ บ้านพี่เล็กอยู่ฝั่งโน้น ต้นไม้ตายหมดแล้ว ดูตีขนาดหนวดฤาษียังตายแล้วพี่เล็กไม่มีเวลาออกมารดน้ำเลยใช่ไหม ตายหมดแล้วปล่อยมันตายไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะปลูกใหม่ปลูกรอบบ้านเลยเนาะ พี่เล็กจะปลูกรอบบ้านเลยนะคะ มีช่างพิชัยนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะมาทำความสะอาดเก็บกวาด อันนี้เรามีผ้าให้เขาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ของน้ำมี
มีฟองน้ำมีผ้า
บางทีเขาหามาเอง
ที่จริงเขาก็หามาเองเนาะพ่อเนาะ พวกผ้าพวกอะไรเนาะ ฟองน้ำผ้า
เอาไว้หาหมด มีให้ไว้หา
อ๋อ มันเขาล้างเขาบางคนมันก็เอาไปไงมากง่ายไงพ่อเนาะ
เขาเตรียมมาเอง
เริ่มต้นที่สามบาทนะคะ ล้างรถ มาล้างได้นะคะ นวมินทร์ร้อยสามสิบเก้า สะดวกสบายนะพ่อเนาะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทุกท่านจ้ะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ กดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ